Last Day on Earth เหมือนเดิมแล้วในห้องแลบโว้ ห้องแลบอีกแล้ว แล้ววันนี้ผมมีผลที่ เรียกว่าเร่ง damage เลย เป็นผลที่เร่ง damage เลยนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู อ่า อิ่มนำนะครับ เมื่อความหิวของคุณสูงสุดกว่า สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า แปดสิบ ความเสียหายของที่คุณทำได้จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเร่ง damage นะครับ ก็คือถ้าเรา หิวประมาณสัก ยี่สิบ อะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าเราหิวน้ำหรือว่าอะไรสักอย่าง มันจะเพิ่มไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้พิชฆาตเลือดเหลือ ซอมบี้เหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำ damage ได้ประมาณสักเกือบสอง เกือบคูณสองอ่ะ เออ เกือบ เกือบประมาณคูณสองได้ เหลืออีกแค่ สองจุดห้า ก็ประมาณคูณสอง ถ้าคิดง่ายๆก็คือว่า อืม ยี่สิบ มันน่าจะประมาณกระสุนสิบเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก สองเท่า น่าจะเป็นสักสามสิบ มันจะเข้าสักสามสิบอะไรประมาณนี้ โหคิดดูสิครับ ปืนพกตัวนี้เข้าสิบสี่ ธรรมดาแล้วมันจะ มันจะเจาะเกราะได้แรงอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เข้าที่สิบสี่ ที่สิบสี่เลยนะครับ แปลว่าเกราะหนาจริง โอ้ อภิมหา อภิมหาการ อะไรนะ เดี๋ยวผมขอคิดคำก่อน อภิมหาเกิดโคตรการเปลือง เปลืองยา ต่อจากคลิปนี้ผมจะไปทำคลิป คลิปหายาแล้ว เพราะว่าผมก็จะออกไปหายาเหมือนกัน ก็ทำคลิปลงช่องหน่อย เพราะว่าเชื่อช่องมันตอนนี้มันน่าจะแบบ น่าจะเงียบเหงาแล้วล่ะ มันน่าจะเงียบเหงาอะไรประมาณนี้ เปิดมาผมคิดว่ามาทั้งห้อง อ่ะ ผมขอ ขอพนันกันเลยว่ามัน มันต้อง มันต้องมาทั้งห้องแหละ อ่ะ มาไหม เรียบร้อย ผมเดาไม่ผิดจริงๆ <laughs> อ๋อ เดาไม่ผิดจริงๆ อันนี้เล่นเฉยๆนะ อ่า เรียบร้อย เออ อืม ผมไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทาง นักฟันมีดนี่ผมไม่เล่น ผมไม่เล่นแน่นอนแบบนี้ อืม ตัวนั้นตัวอะไร ร้อย หลบมาได้ ไป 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 เก็บ ได้เวลาลอกค่าแล้ว ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นนะ พยายามกดรัวๆไว้นะครับ กดรัวๆไว้เลย ให้สัญญาณมันค้างแบบนี้นะครับ สัญญาณไฟมันค้างแบบนี้เรากดไว้รัวๆเลย ไม่ค้างแน่นอนแบบนั้น เราออกมาก่อน เยี่ยมเยี่ยม ตอนนี้มันค้างแล้ว เอาละ อืม จะขึ้นนอตโหดนักเหลือเข้ามา เรียบร้อยม่องเท่งเลย ถ้าผมเปิดประตูให้ตัวนี้แล้วก็มันก็จะ พุ่งมาหมดเลย พุ่งมาหมดนั่นเลย อ่ะ เปิดเลย กดแค่วิเดียวพอ บึ้ม เรียบร้อยมองเท่งอีกแล้ว เรียบร้อยแตกไปหนึ่งโอ้โห ได้สามคิวเลย ผมว่าปืนนี้ถ้าไปเล่นเกมอื่นนะได้เป็นล้านคิวเลยล่ะ อืม ไม่เนียน แต่ถ้าถ้าเราเปิดกล่องเสร็จแล้วเนี่ยมันคลานออกมาเราไม่รู้เลยนะเนี่ย เราไม่รู้เลย มันอาจถ้ามันฉลาดนี่เราก็อยู่ยากเหมือนกันนะ อันนี้มันมันโง่นะครับ มันค่อนข้างโง่นิดนึงเซ่อๆหน่อย ผมชอบ ผมชอบคนที่แบบโง่ๆเซ่อๆหน่อยนะ เออ มันแบบมันรู้สึกว่ามันควบคุมได้อะ ถ้าโหดๆเราเราไม่ไม่สามารถควบคุมเขาได้นะครับ มาเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ โอ้เสียเลือด มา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  โอ้ตรงนี้อีก กระตุกเลยฮะ พวกนี้วิ่งตามกระตุกเลย ตรงนี้อีก ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งทันเราตอนไหนนะเนี่ย พ่นเลยพ่นเลยพ่นเลย ตัวนี้ไม่ให้พ่น ตัวนี้ไม่ให้พ่น เพราะว่ามันจะวิ่งตามเราทัน ไม่ได้ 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 หลบมาหก กระตุกเลย กระตุกแบบโคตรๆ ตอนนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย โห กำไรงามๆเลยกำไรงามๆเลย ชาร์จ skill ก่อนตายด้วย เพื่ออย่าไม่ไม่อยากให้ขาดทุนจริงๆเลยตัวนี้ อย่างน้อยก็ได้ตีสักสองสามทีก็ยังดีอ่ะก่อนตายอ่ะโห ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าอยากขาดทุนเลยตัวนั้นอ่ะ ในครั้งก่อนนี้ผมต้องฆ่าให้หมดแหละต้องฆ่าให้หมดนะครับคลิปนี้ต้องฆ่าให้หมดเพราะว่า คลิปก่อนนี้ผมใช้บัตรไปหมดแล้วบัตรบัตร บัตรโซน B ในโหมด hard นะครับผมเอาเอาไปใช้หมดแล้ว ล่อซื้อ อืมการล่อซื้อ มาถึงตรงนี้เร่งความเร็วไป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  เข้าไปเข้าไป โชคดีนะที่ตีตีประมาณสองเนี่ย อืมเรียบร้อยกำไรงามๆ โหจุดจบ ผมรู้สึกถึงจุดจบแล้ว ผมต้องเอาตัวอ้วนๆนี้ไปฆ่าเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด ไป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  ผมอยากรู้ว่าเราเราสามารถเอาเขาไปขังในนั้นได้ไหม ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา โหเกือบตายเออ เกือบตายเลย ถ้าไม่ได้ยากล่องใหญ่มาเนี่ยตายเลยนะเนี่ย โหพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น ที่หนูหนูยังไม่อยากตายพี่ใจเย็นพี่ โหลืมไปมันปิดไม่ได้นะครับเราต้องเดินเข้ามาเลยมันก็จะปิดอัตโนมัติ แต่ก่อนเราต้องปิดอัตโนมือนะครับเราไม่ต้องเราไม่ได้ปิดอัตโนมัติต้องอัตโนมือตอนนี้อัตโนมัติแล้ว อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นนะนะ ถ้าทำไมผมต้องทำให้เลือดมันประมาณสัก เอ๊ะเกินหนึ่งร้อยนะครับก็พอตัวนี้เนี่ยตัวนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็วิ่งมาจะเปิดประตูใช่ไหมเปิดไม่ได้ ยกเว้นว่าเราจะมีตัวนี้ เรียบร้อย ห้องนี้ห้องนี้ซอมบี้ซอมบี้เยอะก็จริงซอมบี้ตัวเล็กเยอะแต่ว่า ทางมันไม่คดนะครับทางมันไม่คดเคี้ยวเหมือนทางนี้ผมจะล่อเอาทางนี้ก่อน เคล็ดลับก็คือเปิดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังไว้เสมอนะครับ ทำไมต้องเปิดด้านหลังล่ะเปิดด้านหน้าไม่ได้เหรอแค่เปิดด้านหน้าก็พอมั้ง อ่าถ้าเปิดต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเปิดด้านหลังเนี่ยเราจะออกมาง่ายนะครับเราไม่ต้องไปกดเปิดประตูอีก เพราะว่าสถานการณ์คับขันนะครับซอมบี้มันวิ่งตามเราแบบเพียบเพียบจริงๆ หนีทันก็ หนีทันก็รอดนะครับหนีไม่ทันก็ไม่รอดแค่นั้น ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะพร้อมเล่นกับความเสี่ยงขนาดนี้ ถ้ามือใหม่ผมคิดว่าล่อบังเกอร์ A ได้ในชั้นชั้นที่มียักษ์อ้วนๆเยอะนะผมคิดว่าก็คืบหน้ามากแล้ว เปิด อ่า พอมาถึงตรงนี้วิ่งแล้ว วิ่งเร็วๆเลย วิ่งเร็วๆเลยนะครับ ค่ะ รถพี่ไม่แรงก็สามารถแซงทางโค้งได้ เยส นี่มาตรงนี้เลยครับ มาตรงนี้เลย แล้วก็มาอยู่ที่ มาที่ตรงนี้เลยนะครับ ยืนรอเลย มายืนรอเขาเลยนะครับ ก็คือซอมบี้เนี่ย มันจะตีทะลุกำแพงอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา อืม แต่บางตัวมันก็ไม่ตีทะลุกำแพงนะ มาครับ เราต้องล่อมาก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดประตูเอาเข้าไปครั้งเดียวเลย <coughs> เราต้องอยู่ให้นานๆก่อนนะครับ ว่าแน่ใจก่อนว่าเขามาจริงไหม อืม มาหมดแล้ว เปิดประตูตรงนี้ไว้เลยนะครับ อย่าพลาดนะครับ เปิดประตูตรงนี้ไว้ อ้ออย่าลืมนะครับ สเต็ปหักหลบพญายมของผมฝากฝากไว้ใช้ด้วย หักหลบพญายมก็คือเราวิ่งเข้าไปใกล้ๆเขาเลยครับ วิ่งเข้าไปใกล้ๆเขาเลย แล้วก็หักเลี้ยวไปอีกมุมหนึ่งแค่นั้นนะครับ ตัวพ่นพิษเขาก็จะเหวอนะครับพ่นไม่พ่นไม่ถูกเราแค่นั้น อ่าเหลือตัวสุดท้าย ไม่ใช่สองตัว ตัวอ้วนสองตัวสามตัวอ่าโอเคสามตัวไม่เป็นไรนะครับสามตัวก็พอเชื่อถืออยู่ แต่ถ้า ตัว ตัวอะไรนะ ตัวมันมีอยู่สามตัวในล็อกเกอร์ ผมก็คิดว่าโอ้โหมันน่าจะน้อยไปมั้ง แต่ความจริงมันไม่ได้ไม่ได้น้อยนะครับ เพราะว่าผมล่อมาฆ่าครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อือฮึ ตรงนี้เราจะยังไม่เปิดนะครับ ตรงนี้จะยังไม่เปิด เฮ้ย พันสาม พันสามห้าสิบ ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เข้าไปเลย เสบียง โห ได้กระเป๋า กระเป๋ามินิมอล กระเป๋าแบบ epic เลย ผมมีเคยครั้งหนึ่งที่ทำกระเป๋านี่หายโห ผมเกือบลบเกมทิ้งเลยอ่ะ ตอนนั้นน่ะ ตอนนี้ผมก็ทำหายเหมือนกัน แต่ก็ ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ ก็มันหาใหม่ได้อ่ะนะ แต่ตอนนั้นโหมันเสียดายจริงๆอ่ะ ตอนช่วงเริ่มเกมอ่ะ มันต้องมีสักคนแหละที่เสียดายเหมือนผม สิ่งที่พลาดบ่อยก็คือผมชอบเอาระเบิดไปที่อะไรนะ ไปที่ ไปที่ปะเกาะแห่งความตาย แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกนะ ส่วนมากแมปธรรมดาผมไม่ตาย เดี๋ยวผมขอคิดก่อน ท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำกับอะไรนะ กับเกาะแห่งความตาย แล้วก็ที่นี่ ที่นี่ใน ตอนที่ได้ผลหมดหน้าตักเนี่ยโห เปิดตรงนี้ แล้วก็มาล่อตรงนี้ อย่าเข้าไปลึกนะครับ เข้าตรงนี้ แค่นี้พอ มาตรงนี้ แล้วก็ต่อต่อไปกันไปไปเรื่อยๆเลย นี่ครับ อืม หลบได้ easy เก่ง เร่งความเร็ว ไปเลย อย่ารอเขา อ่า เรียบร้อย ได้ตายหมดนี่แน่ ตัวอ้วนนั่นไม่มานะครับ ตัวอ้วนนั่นไม่มาด้วย โอเค น่าจะ น่าจะมีเยอะแล้วล่ะ ไป เรียบร้อย เต็มเลย เต็มเลย เปิดประตู เปิดประตู กดเพิ่มเลือดไว้เลย โห อวสานแน่ ผมมีเยอะมาก ถ้าเป็นเกาะทหารนี่ผมว่าตุยแล้วนะเนี่ย ตุยแล้ว ขนาดนี้ ไปไปไป เร่งความเร็ว วิ่งให้เร็วๆเลย เฮ้เขาตามทัน วิ่งไปถึงเส้นชัยก่อน คนแรก เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วล่ะมั้ง หมดแล้วล่ะ เหลือแค่ตัวอ้วนเท่านั้น ใช่ ไม่ใช่หนึ่งตัว อ่ะ สองตัว สามตัว แค่นี้เหรอ น่าจะหมดแล้วล่ะ เพราะว่าครั้งหนึ่งผมก็เคยล่อมาแล้ว น่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้ามีก็อยู่ตรงบอสนั่นแหละ เอ้ยแต่ครั้งนี้น่าสนใจแฮะ ผมน่าจะมาตบบอสนะเนี่ย ถ้าถ้าบัตรบังเกอร์ B พัทบัตร B พัทผมไม่ถึงเนี่ย ผมก็จะมาตบบอสเลย เพราะว่าดูจาก skill แล้วเรามี skill ที่แบบได้เปรียบเปรียบบอสอยู่ก็คือ เร่ง damage นะครับ เราเร่ง damage มีเร่ง damage สอง ก็คือกระหายเลือดกับประมาณสัก หรือว่าเอ่อกับเพชฌฆาตสองอันนี้ โอ้แม่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผม คือ บัตรพอแค่บังเกอร์ เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษผมติดติดติดคำนั้นแล้ว บัตรพอแค่แค่ A plus เท่านั้น B plus ไม่พอนะครับ B plus ขาดอยู่ประมาณสัก ขาดอยู่ประมาณ สี่ สี่ได้อะ ผมก็ต้องไปหาแล้ว ผมก็ต้องไปหาหาเอามาแล้วล่ะ ก็ผมฆ่าไปไปเกือบหมดแล้วนะครับ บังเกอร์ sector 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 B sector บี หนึ่ง กับ บี สอง ผมฆ่าหมดแล้วนะครับ ยกเว้นแต่บอสแม่ ผมไม่อยากสู้กับบอสเลยนะ เปลืองปืน แต่ผมก็ต้องทำนะครับ ครั้งนี้ เพราะว่า คติคติในใจของผมก็คือ ทุกกล่องผมต้องได้ แม่ฟังดูผมเน่าแน่แน่วแน่จริงๆเลย ไปครับ แต่ตื่นเต้นกว่าบอสบอสตัวนั้นอีก ผมไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว <coughs> แม่ แม่ก็ยินดีต้อนรับบอสนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาชุดแบบดีๆให้เลย ชุดแบบดีๆที่ผมมีเลยไหนนะ อุปกรณ์มาชุดดีๆเลยฮะ ต้อนรับกันเลย มีชุดแคปล่าให้เลยนะครับ ชุดแคปล่าให้เลย เพื่อเป็นเกียรติ ในงานนี้โดยเฉพาะ มา แคปล่าโรเจอร์ มาเลย สิ่งที่ผมจะใช้ก็น่าจะเป็นปืนกล เป็นปืนกลแล้วก็ปืนพก ประมาณนี้ มา ไอ้ resonator นี่มันมัน มันไม่ได้ อันนี้เข้าสิบเก้าโอเคสิบเก้า เออ แต่ไม่ติดสถานะอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า ลูกกระจอบมาแล้ว ลูกกระจอบตีไม่แรงแฮะ ไม่ได้กินหรอก สิ่งที่ต้องระวังก็คือน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะ ตัวที่เป็นป้อมปืนนี่เออ เฮ้ย มันโดนไฟฟ้าช็อตได้ด้วย เรียบร้อยหลบได้ เฮ้ย ทำไมมันเข้าโหดจังวะ ทุกคนดูนี่สิครับ ดูนี่สิ ปืนนี้เข้าทีละสามสิบสี่เลย อืม เรียบร้อย เงียบเงียบ เข้าทีละสามสิบสี่เลย เฮ้ย ปืนพกนี้เชื่อใจได้ ปืนพกนี้นะครับ เข้าเยอะจริงๆ ใช้ปืนแค่สองกระบอกมั้งเนี่ย ชนะได้เลยโห น้องตัวนี้ผมคิดว่าเล่นกับบอสโหดๆไปเลย บอสกับโหดโหดๆไปเลย ผมน่าจะทำวิวด้วยนะเนี่ยว่าปืนนี้มันโหดแค่ไหนนะ ปืนนี้ผมมอบให้เป็นดวงใจผมเลย โอ้ไม่น่าได้แล้วล่ะ ผมต้องไปตัวอื่นแล้ว ตรงไหนอีกที่มีบัตร B โห บัตร B บัตร B น่าจะเป็น น่าจะเป็นบอสตัวนี้แหละ บอสตัวเดียวนี่แหละ ที่ยังเหลืออยู่ โห อดไปเลยฮะ หลุดไปเลย แย่จัง เหลืออีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราก็ได้เปิดกล่องแล้ว อืม ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ตายไปจากการไปสู้กับบอสตัวนั้น ผมก็คิด ผมคิดไม่ถึงจริงๆเลยว่าที่นี่ก็มีขายเหมือนกันนะ เออ ผมอยากได้บัตรอันสุดท้ายนะครับ บัตรอะไรก็ได้อะที่หามาได้นะครับ แต่ตรงนี้มีโอเคเลย เฮ้ย อย่ากด อย่ากดผิด เยี่ยม เยี่ยมมาก ไปครับ กล่องสุดท้ายเป็นของเราแล้ว เปิดเลย ได้อะไรเอ่ย ได้อะไร โอ้โห เยี่ยมมาก นี่ก็เยี่ยม นี่ก็เยี่ยมจริงๆ คุ้มค่าแล้วเนี่ย เรียบร้อย แคปลานโรเจอร์เป็นของนายแล้ว อ่ะ เอาทิ้งไปเลย เฟือง อืม โห คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปแล้วล่ะ เพราะว่ามันระยำมาก <laughs> มันก็ระยำมาก บ๊ายบายครับ